สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องบอเบียดัมซิ่งครับ พามาชม บรรยากาศที่อู่ครับนี่ เช้าเช้าครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จครับพี่น้อง มีเท่าแก่ใหญ่ครับ มาจากไหนครับนี่
สตึกครับ
สตึก โอ้ อยู่ไม่ไกลเนาะ
ตึกบ้านด่านนี่แหละไกลบ้านด่าน
อ๋อ บันดาลบุรีรัมย์นี่นะ
ครับ
โอ้บ่ไกลดอก ห่างกัน
ไม่ไม่ถึงสตึกหรอกมัน
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบโลเอง
ครับ
นี่ครับ
ออกจากบุรีรัมย์ยี่สิบกว่าโล
อ่า จากบุรีรัมย์ไม่ไกล ตรงที่เขาตั้งด่านบ่อยๆใช่ไหม ตรงสะพานลอยบ่ตรงนั้นนะ
ครับ
อ๋อ ไม่ไหวเลยเนาะ ตำรวจอะไรตั้งด่านขยันแท้
เดี๋ยวนี่ตรงบ้านกวดก็ตั้ง
อืม มาดู เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ ครับผม อันนี้มีกองอ้อยครบนะครับ มันดีตรง ไหน ตรงไหน ไม่มีนะ ไม่มี มันดีตรงที่มีกล่องอ้อยครบนี่แหละ เอฟ ซี ไปก็วิ่งงานได้เลยครับ
ฝาท้ายมีไหม
อยู่ข้างในไง
อะไรอยู่ข้างในดิ
มี อยู่ข้างในนั่นแหละ พ่อใหญ่ขับเองเลยป่ะครับ พ่อใหญ่ครับ อ๋อ ว่าว่าแต่พ่อใหญ่ขับเอง
โอ้พ่อใหญ่ครับเองเลยพ่อใหญ่
เป็นไงครับ ลองดูที่เป็นไงถูกใจไหม ดูไม่เป็น อ้าว แล้วใครเป็นคนซื้อนี่
ของเขาของเจ๊
เจ๊น่ะ อ๋อ
ครับ
ใครขับ
ใช่ครับจะให้น้องขับหรือเปล่าไม่รู้
ใครจะขับกลับนี่ อ๋อ พี่บ่ ลูกพี่ จะขับกลับบ่
ครับให้มันขับกลับ
อ๋อ ขับสบายเลยเนาะ เกียร์ฟูลเลอร์เนาะ
เก็บเลย
เออ
เอฟ ซี อยู่เบิ่งดูอยู่
ครับ มีระบบลากครบเลยนะคันนี้นะ มีระบบลากลูกด้วย เกียร์ เกียร์อีตัน
เมื่อวานที่ลงคลิปคันนี้ไปโอ้โหลูกค้าโทรมาเต็มเลยโอ้ยรถคันนี้เจ้าของแล้ว ลูกค้าออกมาถึงลำไปมาศแล้วโทร
มี เอฟ ซี มาหอดลำไปมาดแล้ว
เขาบอกว่าอ้าวทำไมเพิ่งลงคลิป
โทรมาหา ลงอะไรคนจองไว้ก็แห้งกันเนาะ
อืม มาแค่ถ่าย
ประมาณนี้ครับ แก แอบมาดูไว้รอบหนึ่งแล้วนะครับ นี่รอบนี้มาเอาเลย นะครับ นี่พี่น้อง คนจริงครับ เจอคนจริงครับ บ้านด่านครับ บุรีรัมย์ครับ อยู่ไม่ไกลกันครับพี่น้อง อยู่ห่างกันไม่ถึงร้อยโลครับ ห่างกันไม่ถึงร้อยโล นะครับ
อะไร
ให้ดู
โอ้ย
ดูอะไร
มัด
ฮะ
มัด
มัดกัน
โอ้ย
มัดครึ่งคน
นึกว่าเงิน
<laughs> เรียบร้อยคันนี้เอกสารเล่มทะเบียนครบภาษีเต็มนะครับเอ่อ
สีเต็ม
ภาษีเต็มก็ สามารถเราไปวิ่งงานได้นะครับ หรือเราจะไปโอนไปทำอะไรก็ได้ครับถ้าภาษีไม่ขาดนะครับนี่ ถ้าภาษีขาดนี่ยุ่งเลยครับ นะครับ ประมาณนี้ติดเครื่องไหมติดเครื่องให้ดูไหมเดี๋ยว
ใช่
โอ้ไม่ต้องติดหรอกมั้ง
ต้องขับเอาไม่ต้องติดแล้ว
ติดเออติดแล้วไปเลย
ไม่ขับ
เออ เรียบร้อยครับพี่น้อง ตอกสดๆครับ มือนี้ ของแท้ครับ หวานเจี๊ยบคือเก่าเหรอครับ
อย่าประจานหลายเลย
เจ๊บอกถูกใจจ่ายจบสดขับกลับบ้านครับวันนี้จะขับได้บ่ได้ครับรถก็บ่ได้ล่องครับพี่น้อง
ขับว่าได้เป็นไรหน่อยเอา
เออ อยากรถขี่ได้บ่ได้ครับจ่ายเงินแล้วก็ตัวไผตัวมันแล้ว
เอาให้พ่อเอาขึ้นไป
เออ เออ
เอาไม้ขึ้นรถ
ตาดอกไม้ขึ้นรถหน่อย
เอาไปเอาขึ้นรถนะ
เออ
ไป
ตาจะขับกลับเองเลยนะ
เออตาจะขับเอง
โอ้
ให้ตานั่งเป็นเพื่อนคนขับ
ขึ้นได้ไหม
ตาขึ้นได้ไหม
ได้ไหม
โอ้ย
เออ
เอ้ย
ลูกก็มีรถพ่วงอยู่
เออ
รถพ่วงเขาไม่เคยเอากลับบ้านเลย
วิ่งงานใช่ไหม
ทางขับน้อย
อืม
ไปตรงไหน
ค่ะเอาไว้ตรงหน้ารถเลยค่ะ
หน้ารถ
นี่ ของแท้ครับ เซ็นครับเซ็น
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า
ไปเฮงปังปังรวย
หมานหมานค่ะรวยรวย รวยรวยๆทั้งคนซื้อคน
เลยเลย
ขายเออ
ขายเลยเนาะแม่เนาะ
อ่าติดเครื่องอ่ะติดเครื่องติดเครื่องติดเครื่อง
ถ้ารวยจะได้มาหาอีกเครื่องให้ติดไม่เป็น
เออแล้วติดบิดเลยบิดติดทึมเลยรถผมอ่ะบิดแรงๆนั่นน่ะเออ พอชึงเลยตาเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยตาเบิ้ลเบิ้ลคันเร่งหน่อย
เหยียบคันเร่งหน่อยคันเร่งคันเร่งอยู่
คันเร่งตรงไหน
เออ
ทางไหนตา
ทางไหน
ตรงไหน
ไหน
ตรงไหนบอกแค่หน่อยตรงไหน
ตา ตาจะขับกลับเลยไงตาไม่รู้จักคันเร่งอ่ะ โอ้
จะให้พี่ครับครับได้อยู่
ตาไม่เอาเนี่ย ของแท้ครับ แน่ เป็นไงเป็นไงมาละ มาละ แรงไหม ฮะ
แรงแล้วกัน
แรงไหมตา แรงไหม โอ้ดูตาแกไม่ธรรมดาครับผม <laughs> เห็นหนาแล้วเลย <laughs> ฮะ
แต่ไม่จะถามอยู่ตรงไหน
แต่ไม่ดัง
ทำไมไม่ใส่ให้มันดัง
ฮะ แต่ก่อนมันมีแต่ร่มแต่เจ้าของเก่าเขาถอดออกอ่ะ มันเลยไม่ดัง พอแล้วตาพอแล้ว แรงแล้วแค่นี้น่ะ
ครับพ่วงไม่มาเลย
อืม เรียบร้อยครับนี่ของแท้ครับ เนี่ย เรียบร้อยครับ ตาไปขึ้นเลย คันนี้น่าใช้มาครับมีกล่องอ้อยมีระบบลากครบยางใหม่ด้วยครับแล้วก็เป็น หนึ่ง เจ นะครับเครื่อง เจ โอ แปด ซี เครื่องไม่มีควันเลยครับดู ครับเครื่องไม่มีควันเลยครับเพราะว่าท่อไอเสียมันออกตรงนี้ครับ ออกตรงนี้นะครับก็ตรงนั้นเขาตัดไว้เห็นไหม มันออกตรงนี้ครับแต่ตรงนี้ก็ไม่มีควันนะทุกคนนะ เครื่องนิ่มมากครับ เสียงนิ่มๆน้ำจิ้มไม่ต้องเลย ใส่เกียร์ถูกไหมพี่ ถูกเนาะ อันนั้นไฮ โล เกียร์ถอยซ้ายสุดขึ้นบนเนอะ ครับหนึ่งพิเศษก็หนึ่งกับถอยตรงกันแล้วก็หนึ่งธรรมดาสองสามสี่ เคยขับอยู่มั้ง เจตันเคยขับไหม อ๋อเหมือนกันเหมือนกันครับเหมือนกันเลย ไม่ต่างกันหรอก เรียบร้อยครับ มันๆครับพี่เดินทางปลอดภัยครับเจอกันบ้านด่านบุรีรัมย์นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมก็ เป็น ลูกค้าแกถูกใจครับ แกบอกขอจบสดเอารถกลับเลยนะครับก็ขอบ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้องนะครับนะ นี่ขับง่ายครับนิ่มๆครับคันนี้ขับง่ายครับ เออ รถมันขับง่ายใครๆก็ขับได้ครับ มีกล่องอ้อยมีฝาท้ายบาร์อ้อยด้วยครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ครับอ่า นี่ไปสบายเลยครับ โอ้ฝีมืออยู่คนขับฝีมืออยู่ คือคือ โอเคครับรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ